เมี้ยวเมียวจ๋า ให้เกาใช่ไหมคะ อืมคัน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  เกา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  เกาเกาเกา คัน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  อ่ะเกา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  อืมช่วยเมียวเมียวเลย เมียวเมียวจ๋า แมวหางให้แม่เดี๋ยวหางให้แม่เออหางให้แม่ เอาหางให้แม่แล้วหางให้แม่ อืมโชว์ตัวหน่อยค่ะหันหน้ามาสิคะลูก เมียวเมียวหันหน้ามาก่อน เมียวเมียว หันหน้าเงยหน้าสิ เงยหน้าสิเมียวเมียว เงยหน้าสิคนสวยโอ้ยใช่ยะ ไม่เงยอืมสวยแค่ไหนนะสวยไม่บรรยะบรรยัง <laughs> สวยมากแล้วเนี่ยเราเนี่ย เราเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะคุณหนูค่ะ คุณหนูน่ารักนะคะ จ้าโอ้น่ารักมากแค่ไหนคะคุณหนูคะ น่าน่ารักจริงๆร้องแง้วค่ะ หนูขาร้องแง้วค่ะ น่ารักมากไหมคะ เมียวเมียวแม่ถามได้ยินไหมคะลูก น่ารักมากร้องแง้ว ร้องก่อน เมียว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  น่ารักมากร้องแง้ว ไม่มากร้องแง้ว เมียวเมียวอ่ะ เมียวเมียวอ่ะเมียวเมียวคนสวยอ่ะ หึ สวยแค่ไหนวะ สวยแค่ไหนนะเออ สวยแค่ไหนนะเออ สวยแค่ไหนเนอะอยากรู้จังเลยอ่ะ สวยแค่ไหนคะเอ้ยเฮีย โอ้ย ไหนไหนจะเอาเอาอะไรนะ ฮะ ฮะ โอเคนะ อืม